สวัสดีครับพี่น้องมาครับมากินตำบักหุ่งนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ได้ปลาหมึกมานะครับผมตอนแรกผมว่าสิไปหาปลาหมึกสายนะครับมากินกับตำบักหุ่งอยากนะครับผมบ่ได้กินโดนแล้วผมเลยได้ปลาหมึกอิหยังบุเป็นหนวดมันนะครับผมคือจั่งอั่นเขาใส่เย็นพวกเย็นตาโฟนี่แหละครับนี่ แต่ว่ามันบ่ได้ดองเด้ครับเขาเจ้าแช่แข็งมากินกับตำบักหุ่งนะครับมื้อนี้บ่ได้บักหุ่งเฮิมไปหาบ่มีนะครับผม ได้บักหุ่ง ขาวๆนี่แหละแต่ว่ากรอบ กรอบ มีมะระ ผักขันจอง แล้วก็นี่ครับ อัน กระถินอ่อน ผักเกษตรอ่อนมาครับจวดนำกันครับผม แซ่บๆ หนวดปลาหมึก นี่ครับ รสชาติมันจะเป็น คล้ายๆกันนะครับแบบคือจังเขาใส่เย็นตาโฟเนาะ ชิมมึงครับ ตำบักหุ่งตำเองเผ็ดๆไข่เครื่องแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าแต่ตั้งกล้อง บักหุ่งกรอบอยู่ครับผม มา อืม ยอดกระถิน มันมันยอดหมากมันหมากอ่อน ห้าบาท <laughs> โอ้เผ็ดจดจ้านเลย อืม อืม ปลาหมึกกรอบ อืม ผักกันจอง ผักพาย อืม ตำ พริกสดกับพริกแห้งบวกกันครับ อืม ตำบักหุ่งกินมือ จั่งแซ่บครับ อื้อหือ ไอ้ <coughs> ตำใส่บักกอกอ่อน อืม อืม เผ็ดแล้ว อื้อหือ บักหุ่งกรอบอยู่ อืม อื้อหือ ตั้งใจไปหาหมึกสายครับ ไม่ได้กินโดน บ่มี อื้อหือ จดจัด เมนูกับแกล้ม อืม น้ำตาแตก อืม แซ่บ น้ำตาไหล จับจุดจัด กินไปน้ำไห่ไปน้ำครับพี่น้อง อืม น้ำตาไหล อืม กินมะระแก้เผ็ด อืม อ่า พริกแห้งมันเผ็ด สุดยอดเผ็ดจวดจาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเรียบร้อย ปลาหมึกบ่หมดดอกมันหลายโพดนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตาม นุร้อยเอ็ด channel นำแน่นะครับพี่น้องครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ เผ็ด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 